Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสรร
อรุณสวัสดีครับ
<laughs>
คุณมนชัยและก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ครับ
จุมเรียบสัวจ้าอาจารย์
จุมรีบสัวจ้า
เข้าคอนเซปต์พอดีเลยนะฮะ
ใช้ได้ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าภาษาเขาภาษาเราคล้ายๆกันนะครับจุมเรียบสัวที่คุณอิสรีทักเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ฟังครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เป็นคำทักทายที่ก็สุภาพใช้ได้ทุกโอกาสนะครับแต่ว่าคำว่าสัวเสดยก็คือสวัสดีของเรานี่เองอรุณสัว
อ๋
อืม
เสดย
ออรุณสวัสดิ์
อรุณสัวเสดยก็ตอนเช้า
ก็ Good morning
ถ้ากลางคืนก็เรียตรีสัวเสดย
อืมเรียตรีคล้ายๆราตรีเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ราตรีถูกต้องครับถูกต้องครับคำเป็นคำเดียวกันจุ
เดี๋ยว
อืม
มเรียบสัวก็ได้นะครับส
ผมจดไว้ก่อน <laughs> อาจารย์
<laughs>
่วนผู้หญิงนี่ลงท้ายด้วยจ้าเนี่ยเป็นคำน่ารักที่คุณอิสรีพูดเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าคนกัมพูชาจะพูดจ้าจ้าสำหรับผู้หญิงผู้ชายจะพูดว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
บาท
อืม
บาทบาทอรุณสัวเสดยบาทครับ
อาจารย์ค่ะ ดิฉันทักเป็นภาษากัมพูชาทีไรนะคะนักข่าวแคนโบเดียนักข่าวกัมพูชาของเราหัวเราะคิกคักเหมือนสำเนียงแบบยังไม่ได้นะคะต้องพัฒนาอีกเยอะ
ครับ อ๋อ คือผมเรียนคุณอิสรีเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้เวลาเราพูดภาษาเพื่อนบ้านเราเนี่ยหรือพูดภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไทยขี้อายอ่ะชอบส่วนใหญ่คิดอย่างคุณอิสรีใช่ไหม
อืม
กลัวสำเนียงไม่ชัดนึกภาพใหม่ท่านผู้ฟังครับ
<laughs> ค่ะ
นึกถึงภาพเราเจอเพื่อนญี่ปุ่นเพื่อนเกาหลี
อืม
เพื่อนอเมริกันเวลาเขาพูดภาษาไทยไม่ชัดเนี่ยเราหัวเราะเยาะเขาเราว่าเขาน่ารักดี
น่ารักน่าเอ็นดูฮะ
อืม
ใช่เหมือนกันถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ accent ไม่ดีเขาก็ควรจะน่ารักน่าเอ็นดูกับเรานะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ <laughs>
<laughs> ผมเนี่ยเป็นคนไปถึงก็จะชอบพูดทักทายเป็นภาษาเพื่อนบ้านตลอดก็ฝึกจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ว่าพยายามฝึกตั้งใจพูดให้ดีพูดให้น่ารักเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นวันนี้อาจารย์มีของมาแจกแล้วอันนี้
วันนี้
อืม
น่าจะได้ใช้ทุกครัวเรือนแน่
เป็นพริกไทยกำปอด
อร่อยอ่ะบอกเลย ค่ะ
เป็นพริกไทยกำปอดเป็นพริกไทยดำกำปอดนะครับพริกไทยกำปอดนี้ก็มีพริกไทยดำพริกไทยขาวพริกไทยแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็เป็นพริกไทยที่มีชื่อเสียงมากของเขาผมต้องบอกว่าหอมมาก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไปร้านอาหารดังๆในกัมพูชาท่านผู้ฟังผมต้องเรียนว่า ทำไปทำมาสินค้าเกษตรเนี่ยคนกัมพูชาเขาโปรโมทได้ดีกว่าเรานะแต่ร้านอาหารบอกเนี่ยร้านนี้นะใช้ข้าวหอมผกามะลิซึ่งเป็นข้าวหอมชนะเลิศของโลกสูสีข้าวหอมไทยเลยแหละนะร้านนี้นะมีผัดเผ็ดปลาหมึกพริกไทยอ่อนกำปอด
ๆอ๋อฮะ
อืม
ร้านนี้มีเครมบูเลพริกไทยกำปอดอะไรอย่างเงี้ยคือของแบบนี้เมืองไทยเราไม่ค่อยเห็นแต่กัมพูชามีเยอะนะฮะกัมพูชามีเยอะแล้วก็คำถามวันนี้ก็คือว่าเอาพริกไทยที่ดีสุดของกัมพูชาเนี่ยจากกำปอดเนี่ย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เจอพริกไทยที่ดีสุดของไทยเนี่ยท่านผู้ฟังคิดว่าพริกไทยของที่ไหนแพงกว่ากัน
อืม
ผมบอกงี้กันเอางี้เพื่อให้เป็นเชื่อไม่เชื่อผมบอกว่าพริกไทยกำปอดเนี่ยแพงกว่าพริกไทยของไทย
อ่าฮะ
A เชื่อ
อ๋อฮะ
B ไม่เชื่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแจกพริกไทยกำปอด5รางวัลไปชมไปชิมกันว่ามันดีจริงอย่างที่ผมโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่าครับ
เอออาจารย์ครับคำว่าเชื่อกับไม่เชื่อนี่อาจจะเอ๊ะมันเป็นถ้าคือให้ตอบว่าจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจหรือ
อืม
ได้เหมือนกันเหมือนกันเขาความหมายเดียวกันจริงจริงหรือไม่จริงก็ได้ครับ
เชื่อหรือไม่เชื่อ
อื
อ๋อฮะ
ครับ
ม
จริงตอบ A ไม่จริงตอบ B เดี๋ยวต้องดูกันหน่อยว่าพริกไทยไทยกับพริกไทยกำปอดพริกไทยกัมพูชานี่ใครใครจะแน่กว่ากัน
ใครแน่กว่ากัน
อืมค่ะ
นะครับ แฟนเพจผมตอบมาในแฟนเพจผมเยอะเลยต้องตอบไปที่ SMS ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังที่อยากจะร่วมสนุกแล้วก็ได้พริกไทยกำปอดไปทำกับข้าวทานกันที่บ้านเนี่ยนะคะก็ส่งคำตอบมานะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ถามว่าพริกไทยกำปอดแพงกว่าของไทยตรงนี้เนี่ย จริงหรือไม่จริงจริงตอบ
จริงหรือไม่จริง A ก็
A
ครับ
B ตอบ ไม่จริงนะคะก็ส่งมานะคะพร้อมกับชื่อแล้วก็ที่อยู่ส่งมาทาง SMS นะคะที่ 4111005 ย้ำนะคะ SMS 4111005 ค่ะ
ครับอาจารย์ครับเห็นว่าอาจารย์อยากจะชวนคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องของ SME ไทยกับตลาดในกัมพูชา
ใช่ครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าพอหลังจากจัดรายการจบทั้งอาทิตย์ผมไม่ต้องทำอะไรเลยคุณมนชัย มี inbox เข้ามาเยอะมากคือ
<laughs>
ค่ะ
พอคนฟัง FM 100.5 ซึ่งมีทั่วประเทศเนี่ยรู้ว่าเอ๊ะกำลังซื้อในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเราโดยเฉพาะกลุ่ม CMV เนี่ยมีเยอะกว่าที่เขาเห็นตัวเลข GDP ทั่วไปทุกคนก็ทึ่งแล้วก็สนใจนะครับแล้วตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เล่าว่าในภาพรวมๆว่าในการออกแบบสินค้าตั้งชื่อใช้สีฉลากเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับใครสนใจไปฟังย้อนหลังได้วันนี้ผมจะขอลงไมโครเจาะไป1ประเทศก่อนเลยนะครับคือไปที่ประเทศกัมพูชาก่อนจะได้รู้ว่าจะทำยังไงบุกกันอย่างไรนะครับแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจาะประเทศอื่นๆตามไปด้วย
ค่ะ
นะครับเอาละครับอันแรกเลยเนี่ย พอเรารู้แล้วคนกัมพูชามีกำลังซื้อเนี่ยนะครับอันที่เราต้องรู้ก่อนเลยคนกัมพูชาเนี่ยมีความเหมือนคนไทยมาก
อืม
นะเหมือนมากๆผมคิดว่าเป็นคนสองชาติในโลกที่เหมือนกันมากนะครับภาษาเราได้คุยกันไปแล้วสั้นๆเมื่อสักครู่นี้จริงๆคำทักทายภาษาเนี่ยเราคือภาษาเดียวกัน
ค่ะ
ยืมกันไปยืมกันมาส่วนใหญ่เราจะไปยืมของเขามาใช้
อืม
นะครับมีความเป็นภาษาเดียวกันแต่ที่น่าสนใจที่สุดท่านผู้ฟังครับผมต้องเรียนว่าคนกัมพูชาเนี่ยชอบคนไทยมาก
ครับ
ค่ะ
ชอบคนไทยมากรักคนไทยมากอย่างหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างคุณมนชัยเนี่ยนะครับ
<laughs>
ถ้าไปกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นณเดชน์เลยอ่ะยิ่งน่ารักยิ่งขึ้นเลย
<laughs>
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมรอไปอีก
ผม ขอเป็นแนวโทนี่ลากแก่นดีกว่าตีเหมือนกัน
<laughs>
คือเขาชอบคนไทยผมใช้คำอย่างนี้เลยเผื่อเพื่อนกัมพูชาฟังถ้าเกิดไม่จริงก็ลองยืนยันมาหรือจริงก็ลองยืนยันมาคนกัมพูชาเนี่ยชอบคนไทยแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
ชอบมากชอบมากและติดตามดูคนไทยทุกอย่าง นะครับคนไทยเราเองต่างหากที่ไปเข้าใจผิดว่าคนกัมพูชาเนี่ยทะเลาะกับเราในเรื่อง
ค่ะ
ดินแดนเขาพระวิหารในเรื่องเขาสถานทูตเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเลยเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ามีชาติอื่นเขาอยากจะมาบุกตลาดกัมพูชา
อืม
แล้วก็แทรกขายของไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ในตลาดกัมพูชาต้องบอกว่าของไทยเราเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า 100% คุณอิสรี
ค่ะ
ที่เราครองตลาดอยู่ขณะนั้นเพราะฉะนั้นพอ
อืม
มีดาราไปพูดไม่ได้พูดอะไรแต่ว่ามีคนไปยุแยงกันขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดแต่คนที่ทำธุรกิจในกัมพูชาคนที่มีโรงงานคนที่มีโรงแรมแม้กระทั่งคนที่โดนโรงแรมโดนเผาโรงงานโดนเผาเนี่ยไปเช็คดูสิครับวันนี้กลับไปกัมพูชาทุกคน ลงทุนเพิ่มมากขึ้นทุกคนเพราะว่าเขารู้ว่าคนกัมพูชาไม่ได้ทำแน่คนกัมพูชารักคนไทยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้ชอบคนไทยแบบเฉยๆติดตามดูด้วยว่าคนดังๆของคนไทยโดยเฉพาะดาราไทยเนี่ย
ค่ะ
ใช้อะไรบริโภคอะไร
อืมดังนั้นโซเชียลมีเดียหรือว่าโฆษณาหลายๆ
ใช้เสื้อผ้าแบบไหน
อย่างที่เราทำในตลาดไทยเนี่ยส่งผลกับตลาด CLMV ด้วยนะคะ
ครับดาราช่อง3ช่อง7ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่อง3ช่อง7เนี่ยไปใน CMV ไปถึงหมดกว่าช่องอื่นๆมากกว่าช่องอื่นหน่อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กหน่อยแต่อย่างช่อง9พี่สุวิทย์ออกทีวีเนี่ยคนไปกัมพูชาคนเขาก็รู้จักนะครับทีนี้ดาราเนี่ยดาราไทยใช้อะไรแล้วโพสต์ลง
อืม
Instagram หรือ IG เนี่ยท่านผู้ฟังครับต้องบอกคุณกัมพูชาเห็นแล้วก็ซื้อตาม นะ ถ้าให้ผมเอ่ยหนึ่งชื่อว่าชื่อไหนฮอตที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นคุณแพนเค้ก
อื
อ๋อฮะ
เขมนิจจามิกรนี่คือที่สุดของที่สุดของกัมพูชา
ม ค่ะคนญี่ปุ่นก็ชอบคุณแพนเค้กมากเลยนะคะคือเหมือนถ้าให้เลือกพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาจะบอกว่าคนเนี้ยสวยมากคุณแพนเค้กเนี่ยนะคะ
นะฮะแต่ แต่ถ้าเรียก MC ส่วนใหญ่จะไปลงที่คุณอิสรี
<laughs> อาจารย์เก่งมากเลี้ยวมาได้ <laughs> ค่ะ
นะครับแต่ว่าทุกคนนะครับคุณชมพู่อารยาใครต่อใครเนี่ยคือเขาจะดูเขาจะเห็นแบบนี้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วที่น่าสนใจกว่านั้นพอเห็นดาราไทยใช้เนี่ยนะครับผมยังยกตัวอย่างท่านที่ทำเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
นะหรือทำพวกครีมพวกอะไรลองดูนะครับเชื่อไหมครับว่ามีคนหนุ่มคนสาวกัมพูชานั่งรถบัสข้ามเมืองมาซึ่งตอนนี้มีบริการบขส.เขาทำอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
นั่งจากพนมเปญมาจากเสียมราชมาถึงกรุงเทพมาถึงประตูน้ำซื้อเสื้อผ้าตามที่ IG ดาราไทยเราลง
อืม
กลับไปก็ไปโพสต์ลง IG ของพวกเขากันเองเอามาใส่ว่ามาแล้วนะขายวันสองวันหมดก็
ค่ะ
ค่านั่งรถข้ามเมืองมาซื้อใหม่
อืม
นะฮะอันนี้แสดงเห็นว่าเขาชอบเราแต่ที่แสดงชัดเจนกว่านั้นอีกก็คือว่าผมรู้จักคนกลุ่มนี้หลายหลายคนอยู่ที่ทำธุรกิจแบบนี้ผมก็ถามว่าเอ๊ะรู้หรือเปล่าเสื้อผ้าแบบนี้คนไทยก็ไปรับมาอีกทีเนาะไปรับมาจากเมืองจีน คำตอบเขาตอบยังไงรู้ไหมครับคุณอิสรี
ค่ะ
เขาบอกว่าทราบ
ครับ
แต่ว่าคนไทยเลือกมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยแปลว่าดี
อืม
อ๋อ
กรองมาแล้ว
ลองมาแล้วเลือกมาแล้วว่าเอาแบบนี้มาขายเนี่ยแปล
อืม อืม
ว่าดี
เชื่อรสนิยมคนไทย
อืม
ใช่เหมือนกันเลย
อืม
เพลง พักผ่อนทำอะไรฟังเพลงเพลงไทยเนี่ยเพลงไทยไหนที่ดังก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างเพลงประกอบละครนาคีที่ดังๆเนี่ยเขาร้องได้ทุกเพลงอ่ะนะเพลงดังอัศนีวสันต์เพลงไหนไทยดังเพลงฮิตขึ้นมาเนี่ย
อืม
ในกัมพูชาฟังกันทุกเพลงแล้วก็ในเทคในอะไรเนี่ยนะครับในเทคในผับสถานบันเทิงเนี่ย เปิดเพลงไทยนี่ถือเป็นเรื่องธรรมชาติ
อาจารย์เรียกว่าในเทค
ในเทคในผับอะไรที่ในบาร์ในดิสโก้ที่เขามีกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเปิดเพลงไทย
ค่ะ
แล้วก็เพลงไทยหลายทำนองก็ใหม่ๆก็มีการเอาไปแปลงใส่เนื้อกัมพูชา
อืม
อาจจะถูกลิขสิทธิ์บ้างไม่ถูกบ้างหลังๆนี่เข้าใจว่าก็ซื้อลิขสิทธิ์กันหมดละ
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าไปถึงกัมพูชาเนี่ยถ้าไปเลือกในร้านซีดีเนี่ยก็จะมีเพลงไทยเปิดให้ฟังมีเพลงกัมพูชาซึ่งทำนองเราคุ้นมากนะไปสถานบันเทิงก็จะได้ฟังเพลงพวกนี้
อืม
ครับ
นะครับแม้กระทั่งละครคุณมนชัย ละครไทยเนี่ยกัมพูชาไปฉายนี่ต้องบอกคนกัมพูชามากกว่าครึ่งเข้าใจภาษาไทย เพราะดูโทรทัศน์ไทยเพราะฉะนั้นละครไทยถ้าเอาไปฉายกัมพูชาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นเรื่องฮิตนะ
อืม
สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งชื่อ PNN นะครับเขาเป็นพันธมิตรกับช่อง3เอาละครช่อง3ไปฉายตอน prime time ตอนหัวค่ำเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เชื่อไหมครับเกิดกระแสจนกระทั่งท่านนายกฮุนเซนต้องบอกว่าขอความร่วมมือออกกฎหมายห้ามฉายละครต่างชาติในช่วง prime time
<laughs>
อ๋อฮะ
ค่ะที่เคยออกมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเนี่ยเขาชอบคนไทยในลักษณะที่ชอบและชื่นชมแล้วก็ติดตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเราเองฟัง
พูดถึง
ครับ
ค่ะพูดถึงประเด็นนี้นะคะอาจารย์ก็น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่ามีละครไทยที่หลายๆครั้งเนี่ยเราทำละครประวัติศาสตร์แล้วมันก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับชาติประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะแล้วพอเราทำออกมาเนี่ยเขาก็ได้ชมเหมือนกันดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆตอนนี้ก็มีหนึ่งในละครนะคะที่เป็นที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ ของประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันอยู่พอสมควรในประเทศนั้นน่ะนะคะ
ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเห็นด้วยกับคุณอิสรีเขาบอกว่าเพื่อนบ้านก็ดูละครเราแล้วเขารักเรา
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยเป็นประเทศซึ่งเขียนประวัติศาสตร์แบบให้รักชาติอาจจะรักจนเกินเขตไปนิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปกดเขาตลอด
อืม
นะครับในแบบเรียนด้วยหลายๆประเทศแถวนี้นะฮะเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวจะยาวเรื่องนี้ก็ว่าเอาเป็นว่าเขาชอบเราแบบนี้แล้วกันนะครับอีกอัน
<laughs> ค่ะ
ฮะ
หนึ่งคนกัมพูชานิสัยเหมือนคนไทยมากคุณมนชัยไม่รู้คุณมนชัยชอบหรอชอบเข้าวัดเข้าวา
โอ้เหมือนกันเลยฮะ
อืม
เหมือนกันเลยครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คนกัมพูชาเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นชอบเข้าวัดเข้าวาเหมือนกันแล้ววัดกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะน่ารักก็คือสวยตั้งแต่รั้ววัด
อืม
นะครับคือรั้ววัดเนี่ยไม่ได้บ้านเราก็จะเป็นรั้ววัดเรียบๆใช่ไหมไปสวยกันในพระอุโบสถพระวิหารแต่กัมพูชาเนี่ยกำแพงยังต้องแกะสลักให้สวยงาม
ค่ะอืม
นะแล้วก็ธงก็เป็นธงคล้ายๆที่ธรรมกายมาใช้วันนี้เป็นธงฉับพลันนรังสีจะทั่วโลกอะฮะธงศาสนาของศาสนาพุทธเนี่ยใช้ธงฉับพลันนรังสีหมดมีของไทยที่ใช้ธงธรรมจักรวันพระคนกัมพูชาก็เข้าวัดสวดมนต์ นะไปทำบุญกันแล้วก็วัดที่นั่นก็นิยมเปิดเสียงสวดมนต์ซึ่งเช้าสวดทีหนึ่งอัดเทปไว้แล้วก็จะเปิดกันทั้งวัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปกัมพูชาในช่วงวันพระเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์กันเต็มไปหมด
อื มค่ะ
คนกัมพูชาชอบทำบุญ ชอบถวายเครื่องสังฆทานบ้านเขาเรียกเครื่องสังฆเทียน
ครับ
สังฆเทียนนะครับแล้วก็เป็นชุดใหญ่นะชุดใหญ่ใหญ่ขนาดที่เรียกว่าผมกับคุณมนชัยสองคนต้องช่วยกันแบกถึงจะถวายไหว
โอ้โห
นะ
ยักษ์มากถวายจริงจังมากค่ะ
แล้ว ใช่ผมเคยเอามาออกทีวีชุดหนึ่ง 2,000 บาทคุณมนชัย
ค่ะ
2,000 นี้ชุดใหญ่ของไทยเลยนะฮะ
แล้วก็ในนั้น เป็นกะละมังใหญ่ๆใหญ่มากฮะแล้วก็มีของทุกอย่างครบอยู่ในนั้นคือหมายถึงว่าเมื่อถวายพระสงฆ์แล้วเนี่ยท่านก็สามารถอยู่ได้นั้นมีที่นอนหมอนมุ้งเตาแก๊ส
อืม
ตะหลิวทัพพีเขียงมีดมีครบหมดเลย นะครับก็ถวายกันแบบนั้นเลยทีเดียวนะฮะก็เหมือนคนไทยอีกละ
อืม ฮะ
ค่ะ
นะอีกอันนึงคนกัมพูชาเป็นคนที่มีความกตัญญูคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับถ้า เงินเดือนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ 3,000 4,000 บาท 5,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินไปทำงานกันบ้างถือกับข้าวไปกินเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเงินเดือนระดับนี้เนี่ยกินอาหารตามร้านไม่ได้แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากจะได้เงินสัก300
ค่ะ
บาท500 บาทเนี่ยต้องโอนกันทันที
อื
ต้องโอนกันทันทีมีความกตัญญูสูงมาก
ม พร้อมที่จะดูแลนะคะคราวนี้อาจารย์ได้ปูภาพให้เห็นและในเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกที่คนกัมพูชามีต่อชาวไทยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะถือเป็นโอกาสอย่างไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันว่า
นะครับ
SME ไทยเราจะสามารถใช้จุดเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจได้อย่างไรบ้างอาจารย์คะขออนุญาตพักสักครู่นะคะ
ครับ
ได้ครับ
7:17 น.เจาะลึกอาเซียนยังอยู่กับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะครับอาจารย์ครับหลังจากที่เบรกที่แล้วอาจารย์พูดถึงเอาละตลาดของผู้บริโภคเขาชื่นชอบคนไทยของไทยลักษณะการใช้ชีวิตใกล้เคียงกับคนไทยแล้วโอกาส SME ไทยในการบุกตลาดกัมพูชาบุกแบบ 4.0 บุกยังไงดีอาจารย์
อันที่หนึ่งตะกี้ผมแตะไปนิดแล้วเรื่อง Instagram ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรื่องแฟนเพจเนี่ยพวกนี้เขาส่องของเราแหละนะครับเพื่อนกัมพูชาก็ส่องของคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะทำสินค้าไทย SME เนี่ยต้องมีจุดยืนตรงนี้ เว็บไซต์ต้องมีแฟนเพจต้องมี Instagram ต้องมี นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าใช้คนดังเมืองไทย ใช้ดาราไทยนะครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับคุณอิสรีคุณมนชัยว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องขายในเมืองไทยก่อนนะถ้าไม่ขายเลยไม่มี visibility คือไม่มีการมองเห็นในเมืองไทยเลยเนี่ยลำบากนะ ผมก็เรียนตรงๆนะครีมเคลิมทั้งหลายที่โฆษณาตามสนามบินสู่ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอนเมืองหรือ BTS เนี่ยบางทีไม่ได้ทำให้คนไทยดูนะทำให้เพื่อนบ้าน CMV เนี่ยเขาเห็นว่าอ๋อของแบบนี้คนไทยก็ใช้กันเพราะฉะนั้นฉันซื้อกลับไปใช้บ้างดีกว่า
อ๋อฮะ
นะครับ
อืม
ใช่ไหมคือเราเห็นบางทีเอ๊ะทำไมโฆษณาครีมแบบนี้มันไม่ควรจะไปอยู่ตรงสนามบินตรงทางออกเลยป้ายใหญ่โตเต็มไปหมดอยากให้เพื่อนที่มาจาก เพื่อนบ้านเราเนี่ยที่มาลงดอนเมืองได้เห็นกันได้คนจีนเห็นกันอันนั้นคือวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นการที่เป็น Thailand 4.0 แล้วใช้พวก Instagram พวกอะไรให้เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้มากแล้วก็ไปส่องของเขาดูไปตามดูของเขาไปตามดูคนดังของเขาดาราของเขาเขาใช้อะไรอย่างไรกันเนี่ยตามดูตามแท็กตามไปฝากร้านเขาเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับใคร
อืม ค่ะ
หาไม่เจอเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวผมจะช่วยหาให้
ค่ะ
อันที่สอง กำลังซื้อที่เราพูดถึงต่อคนเนี่ยนะครับนั้นเป็นกำลังซื้อคนชั้นล่างก็ต้องบอกว่าคนชั้นล่างคนกัมพูชาเนี่ยยังจนอยู่มากล่ะ แต่จากกลางถึงบนเนี่ยคือมีสตังค์เยอะจริงๆมีสตังค์เยอะจริงๆผมบอกเลยครับคุณมนชัยคุณอิสรีวันนี้คนที่มาซื้อจับจ่ายใช้สอยหนักๆอยู่ในห้างใหญ่ๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเนี่ยก็มาจากกัมพูชามาจากเมียนมาพรรคพวกเรามาซื้อของกันทีเนี่ยเอาเป็นว่า
ครับ
ผมรู้ว่าเพื่อนๆมาซื้อกันเนี่ยร้านขายกระเป๋าร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยขายกันแบบสนุกสนานเลยนะครับบางห้างกำลังเริ่มคิดเลยว่าอยากจะมีแผนก ดูแลคนเหล่านี้เป็นพิเศษ
ว้าว
ดูแลคนเหล่านี้เป็นพิเศษเดินแต่ก่อนเรามีใช่ไหมดูแลแบบว่าดูแลต่างชาติดูแลญี่ปุ่นอะไรเป็นคนๆไปเดี๋ยวนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าใช้เงินแบบเราใช้เงินเยอะนะครับกล้าใช้เข้ามาช้อปปิ้งที่นี่อีกอันนึงเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยเวลาไปกัมพูชาบอกแต่ก่อนกัมพูชาพนมเปญเนี่ยห้างสรรพสินค้าครบวงจรไม่มี ตอนนี้มีแล้ว
อืม
นะครับชื่อห้างอีออนของญี่ปุ่นไปตั้งอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหระทึกเปิดได้2 ปีเท่านั้นนะ 2-3 ปีวันนี้ก็จะเปิดสาขา2ละ
อืมค่ะอาจารย์เคยไปเที่ยวเล่นบ้างหรือยังคะที่นี่
ครับ
ไปบ่อยเลยครับไปบ่อยเลย้ครับ
โอ ค่ะ
ผมแล้วก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาตั้งใจทำอ่ะเขาให้เกียรติเอาละนึกถึงภาพนะครับประเทศนี้ไม่มีห้างสรรพสินค้าเลยมีแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆลิฟต์ไอ้บันไดเลื่อนก็มีอยู่ตึกเล็กๆอันเดียวชั้นเดียวพอสร้างเป็นห้างใหญ่โตหลายชั้นมีโรงหนังข้างบนเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ก็ไปเปิดแล้วมีโบว์ลิ่งแล้วเนี่ยวันเปิดห้างเนี่ยคนกัมพูชาก็แต่งเนื้อแต่งตัวแบบเต็มที่แต่งแบบชุดกัมพูชาของเขามาเที่ยวกันเชื่อไหมครับเจ้าของญี่ปุ่นหรือผู้บริหารญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ใส่สูทผูกไทอย่างดียืนตรงบันไดเลื่อน
อืม
นึกถึงภาพห้างเมืองไทยที่บันไดเลื่อนสูงๆยาวๆนะคุณอิสรีนะ
ค่ะ
ยืนแล้วก็เปิดบันไดเลื่อนให้มันช้ากว่าปกติแล้วก็โค้งประมาณว่าถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นก็ประมาณว่าเคียวสเกตเต้เนี่ยก็คือว่าระมัดระวังหน่อยนะครับเพื่อ้ให้คนกัมพูชาได้คุ้นเคยกับบันไดเลื่อนอย่างนี้
อื ม โอ
ครับ
แต่ผ่านไปแป๊บเดียววันนี้ทุกอย่างปกติบันไดเลื่อนเปิด
อืม
speed ปกติแล้วก็จะขยายสาขาที่2 อาหารหลายยี่ห้ออาหารดีๆหลายเจ้ามาขายอยู่ในห้างพวกนี้เมืองไทยยังไม่มาเลย
ค่ะ อืม อืม
ห้องน้ำนี่ต้องเรียกว่าสะอาดสะอ้านกว่าบ้านเราอะในห้างดีๆเนี่ยสู้ไม่ได้ผมบอกให้กันแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นอันนี้เขามีห้างแบบนี้
อืม
ค่ะ
รถยนต์ ที่นั่นชอบรถยนต์ 4 wheel เพราะถนนหนทางยังไม่ดี นะครับถนนหนทางไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย รถ 4 wheel ยี่ห้อดีๆขึ้นต้นด้วยตัว L เนี่ยขายดีมากถือว่าทุกคนต้องขับกันจากญี่ปุ่นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่เล่าตรงนี้เพราะว่าผมจะบอกว่าเขามีกำลังซื้อและเขามีรสนิยม
อืม
อย่าคิดว่าเขามีรสนิยมไม่ดีนะครับใครมีโอกาสไปพนมเปญไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเขาอีกที่นึง ชื่อบายน
ครับ
บายนซูเปอร์มาร์เก็ตในคุณมนชัยเชื่อไหมในเมืองไทยเนี่ยก็ผมก็ซื้อของที่ฟู้ดแลนด์บ่อยเนาะซื้อของที่มาร์เก็ตวิลล่าบ่อยเนี่ยเชื่อไหมครับของที่บายนเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างดีกว่าของใน2ซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
คุณภาพดีครีมแชมพูสบู่สุภาพสตรีเราจะชอบเพราะของหลายอย่างไม่มีในเมืองไทยมาจากยุโรปมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ เป็นสินค้านำเข้า
ถูกต้อง
อืมค่ะ
อย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นเขามีตรงนี้หมดแล้วนะครับเมื่อเขามีตรงนี้เขาชอบคนไทยเขารักคนไทยเขาดูคนไทยทีนี้
ครับ
SME นึกให้ออกแล้วว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างเดียวที่เราต้องระมัดระวังก็คืออาหาร คุณอิสรีคุณมนชัยท่านผู้ฟังครับอาหารกัมพูชากับอาหารไทยต้องบอกว่าคืออาหารเดียวกัน เรามีอะไรเขามีอย่างนั้น นะครับเรามีน้ำพริกกะปิเขาก็มีน้ำพริกกะปิเรามีห่อหมกก็มีอาหมกเรามีก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวมีเหมือนกันหมดทุกอย่าง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่ารสชาติอาหารนั้นชอบไม่เหมือนกันอันนี้ต้องขีดเส้นใต้5เส้น
ค่ะ
นะครับอาหารกัมพูชาจะเป็นอาหารที่รสชาติกลางๆไม่จัด สมมุติว่าถ้าเขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆน้ำออกแนวน้ำปลาหวานบ้านเราที่ไม่หวานไม่เค็มไม่เผ็ด
อืม
นะครับมีแกงเขียวหวานก็มีแต่ว่าก็จะเหมือนมีแกงกะทิใสๆหน่อยไม่หวานไม่เค็มไม่เผ็ดแบบบ้านเรา
ค่ะ อืม
ห่อหมก อาหมอกก็คืออาหมอกอาหารประจำชาติของเราเอาปลามายีๆบดๆจนละเอียดของเขาปลาจะเป็นชิ้นๆหอมเครื่องแกงแต่ไม่เผ็ด
ค่ะ
ไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะขายอาหารต้องไปชิมอาหารกัมพูชาให้รู้ว่าอ๋อเขาชอบรสชาติที่ค่อนข้างจะจืดกว่าเรา นะครับอันนั้นต้องปรับรสชาติให้เข้ากับลิ้นเขานะครับแล้วก็มี หลายคนที่แพ้ผงชูรสนี่ต้องทำใจเลยว่าคนกัมพูชาชอบทานผงชูรส
อื
อ้อฮะ
ม
น้ำจิ้มประจำชาติทุกร้านอาหารนี่คือผงชูรสพริกไท
โอ้โ
โอ้โห
ยแล้วก็บีบมะนาว
ห มีความผสมผสาน
คือวางใส่ถ้วยเล็กๆมาข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าขาวๆกับสีน้ำตาลก็คือว่าสีขาวคือผงชูรส
ค่ะ
น้ำตาลคือพริกไทยแล้วก็บีบมะนาว
โอ้ เขากินกันขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
ทานกันขนาดนี้ถ้าไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเจอพวงเครื่องปรุงเนี่ยนะครับซึ่งปกติเขาจะเยอะแยะมากมายเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเจอกระปุกขาวๆเนี่ยอย่าเพิ่งผีผามตักไปอย่าคิดว่าน้ำตาลนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นผงชูรส
อืม ชิมก่อน นะคุณมนชัยคะที่ฉันนึกออกแล้วผลิตภัณฑ์ที่น่าจะขายดีเลยในตลาดกัมพูชา
ใช่ ครับ
แชมพูรักษาผมร่วง
ผมก็เห็น
<laughs> ทานผงชูรสเยอะ
เขาก็ผมดกกันนะ <laughs> เขาก็ผมดกกันนะ
<laughs> ค่ะ
เออก็เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่
ทีนี้
อืม
นั่นและทีนี้อาจารย์ชี้ให้เห็นว่าแหมค้าปลีกเขาก็โตแล้วก็ตลาดของชนชั้นกลางแล้วก็เลเวลที่เป็น
ค่ะ
middle to high เขาก็ขยายได้ดีอาจารย์โฟกัสมาซะหน่อยเลยดีไหมฮะว่าแหมธุรกิจอะไรที่น่าจะไปทำหรือไปตีตลาดเพิ่ม
คือพูดแล้วเหมือนมันตอบกำปั้นทุบดินนะคุณมนชัยอะไรที่เมืองไทยกำลังฮิตก็ฮิตด้วย
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
อะไรที่เมืองไทยกำลังจะมาเขามาด้วย คือวันนี้กัมพูชากับเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะพนมเปญกับกรุงเทพเนี่ยเรามีอะไรเขามีตามเรามีอะไรเขาอยากจะมีด้วย
อืม
เราทานอะไรเขาทานด้วยครีมหน้าขาวแล้วกำลังฮิตเขาก็ฮิตด้วยการรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพเขาก็ทำด้วย
ค่ะ
แล้วเขามีกำลังซื้อ นะครับที่เล่าตรงนี้จะลังแต่อาหารขออนุญาตไปให้จบอาหารนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าอาหารนอกจากรสชาติที่ต่างกันแล้วเนี่ยอาหารเขาถ้าเป็นอาหารโก้ไปเลยนะอาหารฝรั่งเศสที่คุณอิสรีชอบทานอาหารจีนที่คุณมนชัยชอบทานเนี่ย
ครับ
ของกัมพูชาในหลายๆร้านเนี่ยต้องบอกว่าดีมากกว่าเมืองไทย
ค่ะ อืม
คนที่ไปเที่ยวกัมพูชาผมบ่อยๆจะบอกเลยว่าอาหารจีนที่นั่นอร่อยกว่าอาหารจีนในเมืองไทย
โอ้ค่ะ
และราคาย่อมเยาวกว่า
อื
ของความแปลกมันอยู่อย่างนี้ท่านผู้ฟังครับถ้าเป็นอาหารพรีเมียมเลยอาหารฝรั่งเศสโกโก้อาหารจีนดีๆเลยเนี่ย
ม ค่ะ
ราคาเขาถูกกว่าอาหารชนิดเดียวกันในเมืองไทย
อืม
แต่ถ้าเป็นอาหารกลางๆเช่นข้าวหมูทอดไก่ทอด ก๋วยเตี๋ยวชามนึงเนี่ย
ค่ะ
ราคาเขาแพงกว่าเมืองไทย 2-3 เท่า กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาชามหนึ่งในพนมเปญเนี่ยนะคุณมนชัยต้องมี60 บาท80 บาท100 บาท
โอ้เท่า food court ของห้างดังในบ้านเรา
ดีๆเลย ดีๆเลยแต่ว่าพอเป็นของสด ของสดจะถูกเข้าตลาดสดของสดอะไรเนี่ยจะถูกมากแต่พอเป็นร้านข้างทางเนี่ยนะฮะเป็นร้านห้องแถวธรรมดาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวช้อนก็มี80 บาทข้าวไก่ทอดธรรมดาเช้าๆไก่ชิ้นกลางๆเนี่ยนะฮะต้องมีข้าว10 บาท แพงมากนะเพราะฉะนั้นกินเหลาไปเลยไปกัมพูชาเนี่ยนะฮะกินร้านข้างทางที่มันติดแอร์ กินร้านข้างทางไม่มีแอร์80 บาทกินร้านติดกันเป็นห้องแอร์อย่างดีขายเพิ่มอีก10 บาท90 บาท
อืมค่ะ
นะฮะที่เล่ามาถึงตรงนี้เพื่อจะบอกว่าเขามีกำลังซื้อเยอะและเขามีรสนิยมเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะบุกตลาดกัมพูชาเนี่ยคุณมนชัยคุณศรีรู้ว่าหนึ่งคนไทยชอบทานอะไร คนไทยชอบใช้อะไรชอบฟังอะไรชอบแต่งตัวอย่างไรแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละครับทำให้ดี ทำให้ดีแล้วไปขายเขาอย่างตั้งใจอย่างจริงใจ
อืม
รักษาคุณภาพนะครับแล้วก็คนไทยที่ไปขายหลายคนนะคุณอิสรี
ค่ะ ค่ะ
ขายของได้ราคากว่าเมืองไทย
อืม
ขายของได้ราคาและความสะอาดเนี่ยต้องไม่มองข้ามนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนี่ยจานช้อนไอ้ช้อนตะเกียบลวกน้ำร้อนตลอดเวลาสะอาดสะอ้านกว่าบ้านเรา
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเรื่องไฮยีนก็ต้องอย่าไปคิดว่าเขากำลังซื้อน้อยไฮยีนเลยน้อยกว่าเรานะครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เปิดประเด็นไว้ประมาณนี้ละกันนะคะแต่ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นคุณผู้ฟังที่อยากจะเข้าไปรุกตลาดกัมพูชาตอนนี้เนี่ย
ครับ
demand มีมาก supply ยังมีน้อยนะคะลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมดูอาจารย์ครับหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะวันนี้เฉลยนิดนึงดีไหมคะคำตอบ
ครับ พริกไทยแดงที่กำปอดกิโลกรัมละ
ค่ะ
4,000 บาทครับเพราะฉะนั้น
โห
ค่ะ
พริกไทยกัมพูชาเนี่ยแพงกว่าพริกไทยเมืองไทยครับ
อืม ค่ะก็
กิโลกรัมละ4,000
พริกไทยแดงนะครับแบบเป็นรวง
นะ
ฮะ
ค่ะค่ะ
ยาวๆทำของหวานอร่อยทำของคาวอร่อยครับ
ค่ะคุณผู้ฟังที่ตอบข้อ A นะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้รับรางวัลเป็นพริกไทยกำปอดไปทำอาหารทานที่บ้านหรือเปล่านะคะเช้านี้อกุลเจริญค่ะอาจารย์เกษมสันต์
ขอบคุณเจริญขอบคุณมากครับเยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่คือ Good Morning ASEAN เช้านี้นะครับแล้วก็ได้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกัมพูชาเยอะทีเดียวมีข้อความที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาข้อความหนึ่งนะครับน่ารักมีคนกัมพูชาสอนออกเสียงผู้นำคนใหม่พรรคฝ่ายค้านบอกว่าคีมโซคาแหม่คนฟัง
อืม
Good Morning ASEAN เราเนี่ยหลายเชื้อชาติจริงๆน่ารักนะครับ
ค่ะ รอบรู้นะคะในช่วงนี้ลาไปก่อนคุณผู้ฟังคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง